ฟังด่วนเช็คก่อน ยี่สิบสาม เมษายนนี้ หนึ่งหมื่น บาทโอนแน่ ยี่สิบแปด เมษายน หกสิบแปด พลาดแล้วพลาดเลย ฟังด่วนสวัสดีค่ะทุกคน กราบสวัสดีท่านผู้ชมก็มาพบกันในวันที่ สิบสอง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด และก็เช่นเคยทางช่องอัปเดตข่าวสารต่างๆ สิทธิสวัสดิการต่างๆ จากทางรัฐบาลและแน่นอนวันนี้อัปเดตการโอนเงิน หนึ่งหมื่น บาทในเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ กลุ่มไหนได้รับเงิน เดี๋ยวเรามาเช็คพร้อมๆกัน พลาดแล้วพลาดเลยให้เช็คก่อนในวันที่ ยี่สิบสาม เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้นะคะ ก่อนรับฟังข่าวสารฝากทุกท่านอย่าลืมเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์และสำหรับใครที่เข้ามารับฟังแล้วยังไม่ได้กดติดตาม ก็อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อเปิดรับการแจ้งเตือนข่าวสารดีๆในครั้งต่อไปค่ะ เข้าเรื่องกันเลยแจก หนึ่งหมื่น บาทในเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ทางกระทรวงการคลังเน้นย้ำให้พ่อแม่พี่น้องกลุ่มเฟสสองผู้สูงอายุทุกท่านที่อยู่ในกลุ่มตกหล่นยังไม่ได้รับเงินให้รีบผูกพร้อมเพย์กับเลขบัตรประจำตัวบัตรประชาชน สิบสาม หลัก ตรวจเช็คสถานะบัญชีของท่านว่าปิดการใช้งานไปหรือยังมีความเคลื่อนไหวหรือไม่นะคะ เช็คก่อนวันที่ ยี่สิบสาม เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ถ้าผูกพร้อมเพย์แล้วนะคะ ก็เตรียมรับเงิน ซึ่งรอบนี้ก็ถือว่าเป็นรอบสุดท้ายแล้วนะคะ ในการโอนเงินรอบเก็บตกเฟสสองผู้สูงอายุที่มีอายุ หกสิบ ปีขึ้นไปที่ลงทะเบียนบนแอปทางรัฐผ่านนะคะ ซึ่งกลุ่มนี้นะคะก็จะได้รับเงินรอบสุดท้ายแล้วในรอบเก็บตกถ้าครั้งนี้ไม่ได้รับเงินก็จะถือว่าสละสิทธิ์แล้วนะคะเข้าในวันที่ ยี่สิบแปด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ทางกระทรวงการคลังเน้นย้ำกลุ่มผู้สูงอายุที่มีอายุ หกสิบ ปีขึ้นไปที่อยู่ในกลุ่มเฟสสอง ใครที่ยังไม่ได้รับเงินให้รีบผูกพร้อมเพย์ด่วนภายในวันที่ ยี่สิบสาม เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เตือนผู้สูงอายุทุกท่านรอบเก็บตกรัฐบาลจ่ายซ้ำรอบนี้เท่านั้นนะคะ รอบที่สามแล้วทำไม่ทันทางกระทรวงคลังตัดสิทธิ์ทันทีกระทรวงคลังออกลงเตือนผู้สูงอายุหากไม่สามารถรับเงินได้ภายในสามรอบการจ่ายซ้ำกระทรวงคลังจะยุติการจ่ายเงินและถือว่าผู้มีสิทธิไม่ประสงค์รับเงินในโครงการผู้มีสิทธิควรตรวจสอบและผูกบัญชีพร้อมเพย์กับเลขบัตรตัวบัตรประชาชน สิบสาม หลักให้เรียบร้อยภายในวันที่ ยี่สิบสาม เมษายน สองพัน ห้าร้อยหกสิบแปด นี้เท่านั้น เพื่อที่จะได้ไม่พลาดโอกาสการรับเงิน นายพรชัยธีระเวชผู้อำนวยการสำนักงานเศรษฐกิจการคลังในฐานะโฆษกกระทรวงการคลังก็เปิดเผยถึงความคืบหน้าจ่ายเงินตามโครงการกระตุ้นเศรษฐกิจผ่านผู้สูงอายุอายุ หกสิบ ปีขึ้นไปหรือแจกเงินดิจิทัล หนึ่งหมื่น บาทเฟสสอง สรุปข้อมูลจ่ายล่าสุดกลุ่มเป้าหมายผู้สูงอายุที่มีอายุ หกสิบ ปีขึ้นไปจำนวน สามล้านสองหมื่นห้าพันห้าร้อยเก้าสิบหก ราย รัฐบาลจ่ายเงินจำนวน หนึ่งหมื่น บาทต่อรายและมีการจ่ายเงินในเดือนเมษายนนี้รอบสุดท้ายแล้วเท่านั้นนะคะ ซึ่งเตือนพ่อแม่พี่น้องกลุ่มผู้สูงอายุว่าต้องผูกพร้อมเพย์ให้ทัน และสาเหตุของการโอนเงินไม่สำเร็จนั้นนะคะ พ่อแม่พี่น้องกลุ่มผู้สูงอายุนะคะ ก็ไม่มีความเคลื่อนไหวในบัญชีของท่านนะคะ หรือบัญชีถูกปิดใช้งาน เลขบัญชีไม่ถูกต้อง หรือไม่มีบัญชีธนาคารนั่นเอง ใครที่มีสาเหตุใดนะคะ ก็รีบแก้ไข การรับเงินของท่านด่วนเลยนะคะ รอบสุดท้ายแล้วมาย้ำเตือนพ่อแม่พี่น้องกลุ่มผู้สูงอายุทุกท่านนะคะ
และสำหรับกลุ่มไม่มีสมาร์ทโฟน คุณพ่อคุณแม่ที่รอลงทะเบียนนะคะ ซึ่งกลุ่มนี้จะเป็นกลุ่มสุดท้ายที่จะได้ลงทะเบียนรับเงินคนละ หนึ่งหมื่น บาทและได้รับเป็นเงินสดนั้นนะคะ ล่าสุดนะคะยังไม่มีกำหนดการลงทะเบียนอดใจรอกันนะคะว่าทางกระทรวงการคลังจะเปิดให้ลงทะเบียนเมื่อไหร่ทางช่องจะมาแจ้งให้รับทราบค่ะ
สำหรับวันนี้อัปเดตข่าวสารไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะ ก็ต้องขอตัวไปก่อนแล้ว อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ออกไปให้ท่านอื่นได้รับทราบทั่วกัน สวัสดีค่ะ